สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับนะฮะเหรียญ กษัตริย์สองสีที่ระลึกนะครับวาระที่สิบเจ็ดนะฮะ ครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมชลประทานนะครับ ลักษณะของเหรียญเลยก็คือเป็นเหรียญ โลหะสองสีนะครับราคาสิบบาท ไม่ขัดเงานะฮะวงขอบนอกมีเฟืองจากสลับเรียบนะครับก็เหมือนเหรียญสิบบาททั่วไปนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ นะฮะ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญนะครับมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะฮะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ห้านั่นเองนะฮะ และพระบรมรูปนะฮะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ และก็ ฉลองพระองค์นะครับเป็นชุดสากลนะฮะภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความว่านะฮะรัชกาลที่ห้านะครับด้านซ้ายมีข้อความว่า รัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ สำหรับนะฮะด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนั้นนะตรงกลางเหรียญก็จะมีรูปนะฮะเครื่องหมายราชการของกรมชลประทานนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะฮะเบื้องบนนะฮะมีข้อความว่า ครบหนึ่งร้อยปีกรมชลประทานนะครับสิบสามมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับเบื้องล่างมีข้อความว่า สิบบาทประเทศไทยนะฮะ ครบรอบวาระเมื่อวันที่นะสิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะฮะ วันที่ประกาศใช้นะครับสองกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะฮะ จำนวนการผลิตทั้งสิ้นสามล้านเหรียญนะฮะ ซึ่งนะฮะทำให้ราคาเหรียญนะครับสภาพ ยู เอ็น ซี เลยของเหรียญนี้นะครับ ก็ มีราคา ประมาณอยู่ที่นะครับเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะฮะ ในราคาขายนะครับในราคารับซื้อก็จะประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้านะฮะแต่ถ้า นะครับคุณลักษณะพิเศษนะครับก็คือ ส่วนมากนะครับเหรียญที่ระลึกนะฮะ ที่เขาเรียกกันก็คือมีพระเศียรตรงนะฮะ นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แต่ถ้ามีการปั๊มผิดรูปนะฮะมีลักษณะพิเศษนะครับ คือหมุนแล้วนะครับเอียงแบบนี้ เอียงแบบนี้นะครับ หรือกลับหัวแบบนี้นะครับราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ ราคาค่อนข้างสูงกว่าสภาพ ยู เอ็น ซี แน่นอนนะฮะ สำหรับน้ำหนักเหรียญของเหรียญ นะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กรัมนะฮะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันเลยนะครับ นะครับ standard ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สภาพนี้ก็นะครับ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างนะครับสูงกว่าเพื่อนนะครับแต่ถ้ามีลักษณะพิเศษนั้นฮะ แล้วแต่คนซื้อหานะครับตกลงกันนะครับ ราคานะฮะ อาจจะพุ่งสูง หลักพันก็ได้นะครับแล้วแต่ นักสะสมชื่นชอบนะฮะ ถ้ามีลักษณะพระเศียรกลับ แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญกษัตริย์ที่ระลึกนะครับครบรอบหนึ่งร้อยปีนะฮะ กรมชลประทานปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ